สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับสวัสดีแม่แม่ FC ครับเสาร์ของวันที่26นะครับมือขึ้นไม่คำหนึ่งครับ มือนี้บ่าวดินมาป่าหน่อไม้ครับมาหอดหิมเซ่หิมหวยแล้วครับมาคนเดียวคือเก่าครับ มือนี้ก็เป็นส่งเฝ้าๆนะครับพี่น้องฝนกำลังมืดมากครับ แต่หันมืดซื่อๆเพราะว่าหน่วยครับ น้ำน้องแม่นากับบ่มีครับพี่น้องเอ้ยหนีจากเขาจากน้ำละแห้ง กินกินครับว่าสิหว่านปุ๋ยน้ำกับบ่มีครับ มื้อนี้บ่าวดินมาหาหน่อไม้คนเดียวคือเก่าครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันกับบ่าวดินครับว่าสิได้บ่ครับสวัสดีครับ เบิ่งเห็นแต่ปลายครับ นี่ครับพี่น้องผม โอ้ย หน่องามอยู่เด้ครับนี่ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ <coughs> โอ้ย เหลืองอุยหุยครับ นี่ครับ อ๋อนั่งดิน นี่ สวยๆเลยครับ โอ้ย พี่น้อง แม่เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นครับเห็นแต่ปลายจิบินี่หน่อยครับผม นี่ครับ เห็นแต่ปลาย พุ่นมาครับ น้ำหอมกูเหรอ ลูกหัว ตรงนี้บ่าวดินมาหอดแต่เสาครับ เพราะว่าฝน นี่เป็นครึมๆครับ ย่านฝนตกห่ำ บ่าวบอยกับไปอีกจุดหนึ่งครับ โอ้ยพอดีต้มครับ โอ้หมกครับผม
มุกมุกเลยครับ พี่น้อง คนที่เขาไฟขึ้นมาบ้างเนี่ยครับ ที่ปลายเพิ่นนี่ โอ้ครับ เบิ่งในพี่น้องผม เหลืองอุยหุยครับ ฮ้อนฮ้อนครับ เอาเหลือเกิน โอ้ยมางามเลยพี่น้องผม นางดินสวยๆเลยครับ อวบขี้ตมอ้าว ไม่ยัง ไม่จังเห็นแต่ปลาย เป็นหม้ออันนั้น น้องคนใหม่ครับเป็นหม้ออะไรไงครับ อากาศยังไงมาหอนเลยครับ เอาแต่เสา โอ้ย เอากับตกลงมาในท้อนฝนก็ได้ ตกลงมากับพ่อลินลิน ให้หน้าก็บ่เปียกย่อน เฮ้ย ก่อนนี่จะมีบ่ครับพี่น้องผม ซองสายแรกขัว เป็นแต่มีแต่ ห้อยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นซับไปแล้วครับ บ่าวดีมาที่หลังสิพอบ่ เอ้า ไม่ยัง นอหรือเป็นหยังนี่ คือมาป่นไปแบกขึ้นนี่ เอ้านอตัวนี้ <laughs> อ้าว ครับผม นี่หยังครับพี่น้อง นี่หยังคือดังตักตักแป๊กแป๊กบ้านนี่ เอ้า อุ้ย มันคือเหล็กแท้ครับ โอ้ย เอา ขุดหน่อไม้เพิ่นพ้อขวดอีหยังบัดนี้ เบิ่งกันนะ โอ้ย มีขวดอีหยังพี่น้อง ครับ พี่น้องหนึ่งครับ ที่เป็นค่าขวดอะไรเนี่ย โอ้ย ขวดนี้นะ แต่อย่างเนี่ย โอ้ หน่อนางดินอ่อนๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้ย มันสวยงามแท้ครับเนี่ย เห็นแต่ปลายโพพอวออยู่นี่พี่น้องผม นี่ครับ โอ้ โอ้ แม่งามน้องงามงามแม่แม่ครับ ปาด โอ้นะ โอ้ เปิดนอนี่พี่น้องผม นี่ ตั้งเศร้าเงาอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ย เกิดห่างกอซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม โอ้นะ โอ้ย พ่อปู่แม่ย่าเป็นเมตตา ลูกหลาน ชาวบ้านก็เป็นกับเขามาอยู่ครับ โศกไผโศกมันตาไผตามัน เนี่ย นะ สวยงามครับ พี่น้องนอนนี่แห้งเห็นแตะปลายครับเนี่ย โอ้โห มันที่ลงไปใส่เลยพี่น้องเอ้ย นอเสือเสือสะอ่อน ก็คือตีบกันไว้บ้านเนี่ย สวยสวยครับ ครับ เอาไม่ยังนี่ เอ้า น้องไม้ตัวนี้ โอ้ ปลายเป็น โอ้ย มันน้องงามแต่พี่น้อง พูดนะ ปานดอกบัว อ่อนๆเลยครับ พี่น้อง ไล่หำอายอยู่นะครับ เมืองบ่คักกับบ่เห็น ปาด ธรรมดาเลยพี่น้องนะ ปืด นะ สวยงามเลยครับ พี่น้องฝนตก บ่าวดินดีอยู่ในทึม หน่อไม้นี่ครับนี่ ยานกองเปียกครับ โอ้ยชีวิต ไงครับพี่น้อง ข้างล่าง หิมเสียหิมน้ำครับ ดีอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมาเป็นโมบาวดินนี่เด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ที่ออกไปหาต่อได้บ่ล่ะครับพี่น้องนี่ ฝนกำลังตกมา แต่ว่าบ่าวดินก็ได้หน่อไม้ พอได้แกงบักใหญ่แล้วครับ หน่อไม้บ่าวดินบ่แม่นสิหายเด้อครับมื้อนี้ผู้นึง ผู้นึง ว้ายตัวหน่องามๆครับ ได้ซ้ำใดก็สิเอาซ้ำนั่นล่ะครับ ฝนตกลัดทางบ่าวดินหลัง ครับผม โอ้ มันหน่องามแท้ อันนี้บ่าวดินอยู่ทั้งหิมเซนะครับบ่าวดินก็สิโศกเบิ่ง ไปเรื่อยๆครับ นี่นอนนึงครับบ่าวดินขวดเมื่อกี้นี่ เห็นแต่ปลายครับแม่ มันสินอไปที่ไหน นอบ่ใหญ่ครับนอน ครับผม โอ้ยพี่น้อง นอนครับ แห้งดี ฮาด นี่แน่ครับ ก่อนอวยสวย นี่ครับผม ปาด มองครับ โอ้ย นี่เนาะ แตกโง่ๆขึ้นครับ เขามาหลืบมาทึมแล้วครับ เพราะว่าฝนมันตก บ่าวดินก็ต้องหลบก่อนครับพี่น้อง หลบมาหาจุดที่เพิ่น อันบ่แห้งนะครับฝน กล่องที่เปียกครับ นะ อ้าว เป็นหน่อไม้หรือเป็นหยังนี่ครับโผล่โผล่อยู่นี่ เป็นตาย้านนะโผล่โผล่ อ้าว หน่อไม้ อ๋อ เพิ่นกระแด่ง วาดอยู่ฝั่งคุณก็มีครับ โอ้ พี่น้อง นอนนี่ครับ วาด วาด กิ่งกุลุนบัว งามงามครับ เห็นแต่ปลายครับนี่ บ่าวดินขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ที่มาเยี่ยมมาชม ปาดงอนี่ งอนางดินหิมห้วยหิมฮ่อง มันหน่องามนะครับพี่น้องผม บางหมองหน่องามงามครับ เอ้า บ่าวดินแนมไปเห็นอีกครับนี่ อันอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ นี่ หน่อไม้ครับ โอ้ย บ่เห็นครับตา เบิ่งแน่ครับ เกือบบ่แม่น ย่างหนีหน่อไม้เบิ่งแน่พี่น้อง ตาบ่ดี เมื่อคืนนี้กินข้าวกับต้มหน่อไม้ของ อันต้มหน่อไม้ต้มกับแจ่วคุณแม่ อัน คุณแม่ไพบูลย์นะครับ เอามาให้ แซ่บแซ่บพี่น้อง แม่เพิ่นเฮ็ดแจ่วมาให้ แต่มันแซ่บครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ป๊าด หน่อนี่พี่น้องผม ย่างมาไกลรถอยู่ครับ เกือบ 2 กิโลครับ ง่ายครับ โอ้ย หิวข้าวหิวน้ำครับพี่น้อง เอาบักทุเรียนมาจ้ำกินกับข้าวคือสิแซ่บครับ สิหัวเราะบ่าวดินว่าเว้าปาน คนสูงอายุถ้ากินข้าวกับบักทุเรียนเนาะ บ่าวดินมักแนวนี้ครับ แต่ก็ได้แต่แนมเบิ่งนะพี่น้อง โลละแพงเหลือเกิน เอ้า อันนี้ก็หน่อไม้อีกบ้านี่ หน่อบ่ใหญ่แต่ก็มกๆครับ ขวดไปขวดมา เนียงไปเนียงมาเห็น แต่มันเป็นหน่อนางดินครับ มันเป็นเลือดแต่สะออน การหาหน่อไม้ครับ ของบ่าวดินครับ เช้าของวันที่ 26 มิถุนายนครับ ฝนกะรินครับ เดี๋ยวกะริน เดี๋ยวกะตก เดี๋ยวกะริน เดี๋ยวกะตก พอให้เฮานอนหวยครับ แฮงริน แฮงตก แฮงยุงกะหลายครับพี่น้องเอ้ย นะครับ มาฮอดรถแล้วครับ บ่าวดินกะสิได้กลับแล้วครับผม โอ้ย ขอบคุณแม่ๆ FC เด้อที่โทรมาหาบักหลาบ่าวดินนะครับ เป็นกำลังจิตกำลังใจ เป็นหมู่บ่าวดินอยู่ในกอหน่อไม้ครับ แฮงย้านผีตาหลอกอยู่ครับ <laughs> โอ้ย เว้าโพโลไปซะละครับพี่น้อง เว้าโน้หัวม่วนครับ บ่าวดินก็บ่ได้คิดย้านคิดหยังดอกครับ เฮามาดีไปดีมาดีนะครับ บอกกล่าวสถานที่เพิ่นนะครับ มื้อใดมื้อบ่มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอีกครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ครับ บ่าวดินก็สิกลับแล้วครับ บ่าวดินขอบุญขอบคุณทุกๆแฮงเอิกแฮงใจ จากพี่จากน้องจากพ่อจากแม่เด้อ ตลอดจน FC ทุกๆหม่องทุกๆบ่อนทางต่างแดนนำครับ บักหลาบ่าวดินก็สิกลับแล้วครับพี่น้อง ได้หน่อไม้เต็มกะต่าคือเก่าครับ มาคนเดียวกับหมานคนเดียวครับ <laughs> ก็มีชาวบ้านเพิ่นมาก็หาอีกคนละจุดนะครับ บ่าวดินก็มาอีกฝั่งหนึ่งคนเดียวนะครับ หน่อใดที่เพิ่นได้ไป บ่าวดินก็คัวหาตาไผตามันครับ แล้วแต่เพิ่นสิโผดสิผายนะครับ บ่าวดินก็หมานของบ่าวดินนะครับ เพิ่นบ่เห็นเฮาก็เห็น เพิ่นเห็นเฮาบ่เห็นก็มีครับพี่น้อง โชคไผโชคมันนะครับ หาอยู่หากินกันไปนะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันไปนะครับ สู้ๆชีวิตไปนำพี่นำน้องเด้อครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ